สบายดีตอนเช้าทุกคนตอนนี้กำลังสิออกไปหาไอบิวรันสิ่พาไปเบิงบรรยากาศสว่วงตอนเช้าเป็นอะไรทีไปเวซสอันนั่นเขาจีเปเต้แล้วก็ซื้อความกลิ่น,นหนึ่งไปเบิงวามมันนี้ไอบิวซีได้ออกของหมอบบหรือว่าสิได้อยู่ของหมอต่อไปนกำลังหวาน เปยหั่นพิมพ์ขนาอ๋อเขาจีบเต้ยยูอันนั้นก็ได้อยู่แถวโรงเรียนคอมเซ็นเตอร์เขาซื้อมให้เจ้าตอนตะกี้คันนี้แซบแซบแซบเขาก็ว่าสีเสื้อเนี่ยเขาจีบเตยไปเนี่ยนะเขาจีบเตยสีใครนี่ไปพุ่นแต่ว่าเขาสีเสื้อเขาจีบเตอันแต่พุ่นมาหะมาให้เจ้าอ๋อใส่ไปเขาได้ซื้อมาห้เขาได้ซื้อสีอ่าอายุก่อน ก้นห้าสิบพันอืมแพงอะไน่อืมนี่ดีเนาะไปก่อนเนาะเมื่อคืนนี้ฝนตกฝนตกเป็นวัดตัวมีป้านะไอ้ทั้งไอ้ทั้งวัดอืมทำใจกุดกาดกุดกาดมะฮงกันมะฮงหน้าบ้านฮะวัชชิยางไปหนีสิเสมอสิออกไปละอันนี้มีแต่เนี่ยติบข้าวกับถ้วย เพราะว่าสิไปเสื้อ่ะอยู่ยนอกเอา จะเี๋ยอ่องหมอละถ้าหมอมา,มานั่นเอาวันเค็มออกนี่อย่างเงี้ ของหมอนได้บ oh, <c ười> ิวนะกลับบ้านแล้วนะกลบบ้านแล้วบ้านบ้าน ก็พอเอากำน้ำมวานเคี้ยวจากเมือสิ่ไปแวะซื้อข้าวจีข้าวจีอยู่ซามเซ็นเตอร์แวะซื้อข้าวจี ก็่ะแม่เป้าให้ก็ได้แม่สิเป้าห้ไปมาเฮือนมาเฮือนเฮามาเฮือนอ Amazing รูกว่าว่ะ Amazing นูกออกจากห้องหมอแล้วไอบิวออกจากห้องหมอเลยเด้อป้าลุงไอบิวถืออันใส่ยาทั้งสองมือเลยเจ็บบอ เจ็บเอาเก่งหลายขนมมาพอซชือมาให้น้วพอไปเมียเ่อไงเมื่นีโอ้ยนาผักแน่ขิดทอดแม่ว่ะขิงทอดโอ้ยขินทอดรอไอเบลยังรอออกกำลังกายไอเบลไ่้ยังไอเบลออก ของหมอแล้วไอวิวช่างยาไอวิวช่างยาป่ะไอวิวเอาหลดออกมะเรนเอาลดออกมาแนียนนิดแม่ผ่าื้อให้แม่ผ่ซื้อให้โดแม่ซื้อให้ไอวิวออกของหมอแล้วทุกคนออกของหมอวันนี้วันหัตรเนาะเมื่อเอินวันศุกร์คือสิยังบัตได้ไปโรงเรียนเถอะว่าแหละ อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าจึงสิบแปอาทิตย์หน้าจึงสิบแปเดอ้อสักคู่ยังหรออย่าประตู ป็ตุยไปเ่มาโนนี่ไมาฮะยังนะขาจ้แป้งยังหันอยู่ปะแใ่ั่ปงหอมเลยเลยอเาขนมให้กบนมไอาน้อะเ็นุ่มกับเด็ดหนึ่งนุ่มกับเด็นึ่งสิบจีว้ามีร้านไหมมีมี เอาเอาห้ใจจาย้หายชิฟันหาใจขึนมาอ่ะ้นมาเอ้มาขวดนะเอาแต่ฟังเราหรือเราอยู่ดื้เขียนชอบขึ้นเปาอึดพันกำลังหายเดียวมันยังหรอกเอาของหมอมาน้าเขาเอ้ เปอยูนุกนะสามคนอย่าเขาจะแบ่งจะเนียบบ้างถะ้านี่เขายามาแบ่งอยู่ภาคบ้านเขาบึงเลตอนทำอาหามือด้ยายัมอเชื่อมหากันตีเขาแบ่งใาซึ่งลูก่เด็กขนมนะป้าซื้อไม่นะลูกขนมเครื่องจึงอันมาแผนอันตัาใบจากเพืองเลย

บ้เอามู้ะคอยเอามาปาเมียนนะค่อยอ๊ยเปนน้เอานี้ก่อนเาไม่บานะไม่บาเด้วจิตจนทจิตหน้าาบ้านไมไปเรหายดแล้วได้ขนมเมือป่ะบ้อบ้อมาบอ้า